มาเด็กหาลายเรายังไม่หาลายเลย
นี่เหรอ
ตอนหลังกันนะ
หางลายแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะไขว้กันอ่ะครับ ให้มันเฉียงเฉียงดิ อ่า
อย่างเงี้ย
ได้เปล่า ไม่ได้
ก็ต้องอย่างเงี้ยแหละ
โอ้ย ยาวไปพี่
ต้องไปอย่างเงี้ยแหละ
ตรงๆเลยก็ได้
เออแล้วนะกลับ mirror ดีกว่ามั้ง
โอเคได้
ไอ้ย
นิดหนึ่งนิดหนึ่งไม่เป็นไร อย่าเข้าไปแต่งเอา
มันไอ้นี่ไง
เป่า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 
มันหลุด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 มันย่นนะเด็
นั่นไม่นั่นนี้ก็ได้มั้ง
แบบนี้สวยดี
เอาไปเลยก็ได้
เออไม่น้อย
เอาไปเลยนอนเลยดีกว่าได้ไหม ได้